นายวุฒิชัย ม่วมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญพบการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ชะนีน่ารัก ส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าว พวกเราคิดถึงท่าน เชิญมาเที่ยวหาพวกเราได้นะคะ ที่เกาะชะนีได้ทุกวัน ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซู
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่ม